ขายรีสอร์ทริมน้ำแม่ริม เนื้อที่ 7 ไร่ 19 ล้านบาท ตำบลสลวง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ โทรศัพท์ 0927855505 0927855505 รีสอร์ทริมน้ำแม่ริม ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว ลำธารน้ำไหลตลอดทั้งปี เดอะคาแนลรีสอร์ท บ้านพัก 6 หลัง 6 สไตล์ 6 แบบ 6 ดีไซน์ บ้านสลวงในทางไปพุทธบาท 400 ตำบลสลวง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เนื้อที่ 7 ไร่ เนื้อที่ที่งอกริมน้ำอีกเกือบ 2 ไร่ ราคา 19 ล้านบาท ราคา 19 ล้านบาท ตกแต่งเรียบร้อย แอร์ ตู้เย็น เฟอร์นิเจอร์ ใช้ตกแต่งในรีสอร์ท อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ การเดินทางสะดวกสบาย แวดล้อมด้วยธรรมชาติอันสวยงาม สนใจแล้วก็โทรมาได้เลย 0927855505 0927855505 ราคานี้ไม่มีอีกแล้ว